พี่ใช้โทรศัพท์ไม่เป็น รู้ไหมเวลาอาจารย์เจอนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปิดโทรศัพท์มาได้ ตรงไหนอะคะอาจารย์ อาจารย์คะตรงไหนอะคะ โอ้โห ใจเย็นครับใจเย็น <laughs> ปากก็บอกอายุเยอะแล้วนะ ไม่รู้มองทันได้ยังไงตรงเนี้ย อาจารย์ยังมองไม่ทันเลย ตรงไหนอะคะอาจารย์ อาจารย์คะหาไม่เจอค่ะ โอ้โห สไลด์สตาร์ไลน์ไปหมดเลย หยุดนิ่งๆเนาะเวลาเราใช้ระบบ เออ อาจารย์แนะนำเนาะใจเย็นๆ อย่าสมองอย่าไปโฟกัสว่าแก่แล้วไม่รู้ไม่เคยเรียนทำไม่เป็น ไม่รู้โทรศัพท์นะ เล่นโทรศัพท์ไม่เป็นนะ โอ้โห แต่สไลด์แบบ เปิดเปิดเปิด <laughs> โอ้ยเนาะหยุดมันนิ่งๆ โทรศัพท์อ่ะ บางคนอ้าวนิ่งเหมือนกัน เปิดมาปุ๊บ อาจารย์ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่หน้าหนูอย่างเดียวเลยค่ะ อืม พี่คะ โทรศัพท์หน้ามันเลื่อนได้ค่ะ <laughs> เลื่อนมันหน่อยค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะมันก็เป็นเรื่องอะไรขำๆเนาะแต่อาจารย์ไม่ซีเรียสเนาะใครโทรมาคุยกับอาจารย์มาถามอาจารย์อาจารย์จะเป็นคนที่ใช้คำถามตอบนะแต่อาจารย์ไม่ได้ใช้คำตอบตอบ อาจารย์ใช้คำถามตอบ อาจารย์คะอยู่ตรงไหน อาจารย์ก็จะถามกลับว่าตอนนี้หน้าจอเป็นยังไง <laughs> เนี่ยเขาเรียกคำตอบคำตอบด้วยคำถามเนาะแล้วเลื่อนมาเสร็จแล้วพยายามเลื่อนช้าๆอ่าเลื่อนช้าๆไอ้ช่องต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเมนู ให้ดูเมนูแล้วค่อยๆมองดูทีละอันนะจ๊ะค่อยๆอ่านเขาเขียนภาษาไทยชัดเจนเลยไม่ได้ภาษาอังกฤษบางคนกลัวเรื่องภาษาอังกฤษเขาเขียนภาษาไทยเออภาษาอังกฤษก็มีนะเออ content of the day อย่างเงี้ยถ้าแปลงเป็นไทยแล้วมันยาวล้นไง <laughs> ก็เลยเขียนภาษาอังกฤษก็สังเกตง่ายๆที่มีรูปหัวใจมีรูปกล้องโทรศัพท์มีรูปตัวโน้ตมีรูปสายฟ้าเออแล้วสีชมพูอันเนี้ย content of the day สังเกตรูปภาพก็ได้เนาะอ่าเห็นไหมต่างๆก็จะเขียนไว้หมดค่อยๆอ่านค่อยๆอ่านย้ำค่อยๆอ่านค่อยๆดูเออนะครับเปิดคลิกเข้าไป content of the day มองไล่จากหน้าบนด้านบนของโทรศัพท์ลงมาครับค่อยๆกวาดสายตาไปทีละบรรทัดให้มองหาคำว่าสินค้าเออ <laughs> สินค้ามองหาคำว่าสินค้าเจอไหมคะเจอไหมเออเจอไหมเจอไหมสินค้าเสร็จให้คุณคลิกไปที่สินค้าเห็นไหมแถบบนเสร็จแล้วเลื่อนมามองอีกชื่อสินค้าค่อยๆมองหาคำว่าชื่อสินค้าเจอก็แตะไปที่ชื่อสินค้าแตะได้นะกดได้นะเขี่ยได้ไม่ระเบิดเอออาจารย์ยังย้ำอยู่ <laughs> เออเสร็จแล้วก็เลื่อนอยากโพสอะไรเดี๋ยวตอนบ่ายอาจารย์จะโพสซิปเวย์แล้วกันอาจารย์ก็เลือกซิปเวย์ นี่ทิปเวก็มาเต็มเลย เยอะแยะแต่แปะไก่ วิธีเอาก็คือเห็นไหมถ้ามาอย่างนี้เสร็จเราก็ปี้ไม่ได้ มันก็ปี้อะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งคุณก็กดถูกใจ แล้วก็กดแชร์ เห็นคำว่าแชร์ไหมสระแอชอช้างรอเรือกรันแชร์ นี่พอแชร์เสร็จ ข้างล่างครับ อันแรกเลย สีชมพูเลยครับ เออ copy text เนี่ย สีชมพูอันแรกเลย คลิกไปหนึ่งที แล้วก็ปิดเรียบร้อยหนึ่งทีนะ เรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้ว เสร็จสิ้น รูปภาพ อยากได้รูปภาพทำยังไง เออ อยากได้รูปภาพ คุณก็กดแช่ก็ได้ หรือกดที่อันที่สองก็ได้ Save Picture เนี่ย กดขึ้นมา เสร็จแล้วคุณก็กดแช่ก็ได้ นี่บันทึกไปที่แอปรูป หรือคุณถ้าเป็น iPhone คุณกดขึ้นมาบนนี้ก็ได้ แล้วคุณก็บันทึกเหมือนกัน เออ แอปไฟล์บันทึกรูปภาพก็ได้เหมือนกัน กดแช่ก็ได้ Android ก็กดแช่ในการบันทึกเรียบร้อย เราก็ได้ทั้งรูปแล้วก็คอนเทนต์ แล้วเราก็ไปที่ Facebook ค่ะ หรือไปที่เพจ อ่ะ อาจารย์ไปโพสต์ที่เพจบ้าง อืม อาจารย์ไปที่เพจบ้าง อาจารย์ไปโพสต์ที่เพจ จำหน่ายสินค้าบูมของอาจารย์ นี่มาเสร็จ อาจารย์ก็กดเครื่องหมายบวก แล้วก็โพสต์ เพิ่มรูป นี่รูปมาแล้วนี่ไง เออ เรียบร้อย อาจารย์ก็กดแช่ เหมือนกัน Android ก็กดแช่ แต่ว่า iPhone คลิกแตะทีหนึ่งกดวาง นี่มาแล้ว เออ เห็นไหม เราก็ได้แล้ว ใช่ป่ะ เสร็จแล้วเราก็ถัดไป กำหนดเวลาก็ได้ เลือกกำหนดเวลา วันนี้แหละ แต่โพสต์ตอน สิบโมง เสร็จสิ้น กำหนดเวลา แล้วอาจารย์ก็เอาอันนี้แหละ อันเดิมนี่แหละ เรียบร้อย ไปโพสต์ที่ Facebook อาจารย์ด้วย โพสต์ไปเนี่ย เรียบร้อย วาง นี่ข้อความมาแล้ว ถัดไป อาจารย์เพิ่งโพสต์กาแฟไป มันถี่กันไป อาจารย์ก็กำหนดเวลาภายหลัง เออ วันนี้ วันนี้วันที่อะไร แตะตรงวันที่ วันนี้ กำหนดเวลาครับ เลื่อนเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วกัน บันทึก แล้วก็โพสต์ เรียบร้อย โพสต์ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเห็น อ่า กำหนดเวลาโพสต์แล้ว เดี๋ยว สิบเอ็ดโมง Facebook ก็โพสต์ให้เรา เออ คุณมีเวลาหนึ่งชั่วโมง คุณก็มาตั้งไว้สักสี่โพสต์ สี่เวลา แล้วจะไปทำอะไรก็ไป เออ ให้ถือเหลือหน้าที่ของเฟซ เป็นไง เออ ใครจะแคปหน้าจอไปตัด เออว่าแล้วภาพบ่ชัดเออภาพไม่ชัด เห็นไหมไปแคปหน้าจอก็อ่ะทีนี้เราไปดูดวิดีโอของเขา ทำไงเออเราไปดูดวิดีโอของเขาบ้างดีไหมเออเราไปเลื่อนเลย เลื่อนเลยอันนี้รูปอันนี้ก็อ่าอันนี้พี่โฉมอ่าพี่โฉมก็อยู่ในห้องครูโฉมของเราเห็นไหมครูโฉมไปดูไปส่องไปส่องครูโฉม
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบ
ไปส่องครูโฉม นี่ครูโฉมเป็นไงตอนนี้กำลังเรียวเล่นเรียวเออเห็นไหมสองชั่วโมงที่แล้ว นี่เรียววนไปจ้ะเห็นไหมครูโฉมก็โพสต์ไปเรื่อยอ่า นี่มาอีกแล้วเห็นไหมคอนเทนต์ทำมาจากไหนแคปชั่นทำมาจากไหนคัดลอกมาล้วนๆ <laughs> เออนี่นะ
ขอบคุณ
คุณครูสุรินทร์อ่าอาจารย์จะไปหา ถ้าเราติดตามใครอยู่นี่ ติริลักษ์เนี่ยคนรักโพสต์ไปละถ้าเราติดตามใครอยู่เนาะเดี๋ยวมันก็เด้งเตือนเรา เออ อันนี้บอสบอสกดถูกใจ ทุกครั้งที่เราพูดเราอาจไม่ได้ฉลาดขึ้นแต่เราฉลาดขึ้นแน่ๆทุกครั้งที่เราฟังเอออาจารย์จะพูดน้อยลงนะ <laughs> เออนะเราก็เอาแคปชั่นนี้มาได้อ้าวิธีเอาแคปชั่นเขาเดี๋ยวเราก็ไป copy แล้วก็เอาแคปชั่นแล้วก็รูปเราใส่แทน เออเดี๋ยวอาจารย์ไปเอาอะไรก่อน นี่มาแล้วไม่ใช่ อ่ะอาจารย์ค้นหาเลยแล้วกันตึง วิดีโอ The Icon Group นี่แหละ อันนี้เอาไปแล้วหาวิดีโอก่อนนี่ ปลูกต้นไม้แบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปโพสต์เป็นคอนเทนต์เรา วิธีการเอาวิดีโอนี่มาย้ำคนใหม่อีกแล้วเนี่ยเออให้เรากดแชร์ครับในวิดีโอเราต้องการวิดีโอนี้นะเธออย่าไปแชร์เลย กดแชร์ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วคุณเจอคำว่าคัดลอกลิงก์ครับ อืมคัดลอกลิงก์เสร็จ เราไปที่ Google Chrome แม่มาทบทวนให้กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่ แล้วเราก็ไปค้นหาคำว่า ดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook ดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook กดเปิดขึ้นมาครับไม่ใช่แอปนะไม่ต้องไปติดตั้งมันเสร็จแล้วคุณก็เอาลิงก์ที่คุณได้มาวางค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ เราก็เลือกความละเอียดจ้ะ สามร้อยเจ็ดยี่สามร้อยยี่สิบพิกเซลสามร้อยหกสิบเอาละเอียดสุดสามร้อยเจ็ดสิบจ้ะ อ่าอันนี้โฆษณาเอาออกค่ะ อืมมาแล้วดาวน์โหลดเห็นไหมเด้งอยู่ด้านล่างกดดาวน์โหลดครับตุ๊ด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 สามสิบสามเมกเนี่ย เยอะใหญ่มากไฟล์ใหญ่มาก เปิดใน เอ็ม พี สี่ เออดาวน์โหลดเปิดในดาวน์โหลดก็ได้เออนะหรือจะส่งไปเลยก็ได้อาจารย์ก็แชร์ไปเลยแชร์ลงไปในกลุ่มของอาจารย์ทุกคนก็จะได้ใช้วิดีโอเหมือนกัน เห็นไหมง่ายไหม ไม่ได้คนเดียวต้องแบ่งปันออกไปด้วยมีวิดีโอแล้วเราก็แบ่งปันออกไป ไฟล์มันใหญ่ไฟล์มันใหญ่สามสิบสามเมกเนี่ย ดีไหม Content of the Day ถ้าเพจเราติดตามเพจอื่นๆเวลาเราโพสต์คนที่อยู่ในเพจนั้นจะเห็นโพสต์ของเราด้วยไหมไม่เห็นจ้ะ นอกจากเราไปคอมเมนต์ใต้โพสต์เขาค่ะ อืมแต่มันก็จะเสียมารยาทค่ะ <laughs> ไปติดตามโพสต์เขาแล้วเราไปขายของอยู่ใต้โพสต์เขาอะเพจเขา <laughs> ก็เรียกเสียมารยาทนอกจากเพจบริษัทค่ะ แต่ถ้าโพสต์โพสต์แบบคอมเมนต์แบบเนียนๆได้ เออเขาเรียกว่าคอมเมนต์แบบเนียนๆแต่ถ้าเป็นเพจคู่แข่งเราก็ไม่ควร อืม เห็นไหมเรียบร้อยเราก็ไปที่ไลน์จ้ะ นี่มาแล้วอาจารย์ส่งมา นี่มาแล้วอาจารย์ได้ วี โอ แล้ว
ดับเบิลยู เอช โอ นะเราควรจะมีพื้นที่สีเขียวเก้า
มันก็ดาวน์โหลด อ่าโอเควันนี้เป็นไง วันนี้เนาะเราไปเดินเพจแบบเนี้ยทำได้ไหม ใครโพสต์แล้ว ใคร copy content มาแล้วหนึ่งเอามาแชร์แบ่งกันในกลุ่มสองโพสต์แล้วแคปหน้าจอมาอวดกันเออว่าเราทำได้แล้วโพสต์แบบนี้ให้มันเกลื่อนเมืองเลยเสร็จแล้วเราได้ วี โอ แล้วเราก็ไปเอาอะไร แคปชั่นเรายังไม่ได้มาเลย เอาแคปชั่นก่อนกดแชร์เลยครับปึ้งคัดลอก แปว <laughs> อิ้วเอาไปบ้าน แล้วเรายังไปโพสต์ของเรา โพสต์ครับโพสต์อะไรครับโพสต์ reel ครับนี่คลิป reel ครับนี่ตึง ถัดไปครับ วาง แคปชั่นครับ เสร็จสิ้นครับ แชร์เลยครับมาวิดีโอแชร์เป็น reel ครับเออภาพนิ่งแชร์โพสต์ครับ โอเคไหม เออนะครับวันนี้นะครับ เออยังไม่ได้ยิง ad คุณไปเดินเพจกันแบบนี้ก่อนโพสต์ไปเดินเพจเดินเพจเดินเพจไปเลยเนาะโพสต์ไปเพจเนี่ย เพจกับ Facebook มันต่างกันอย่างหนึ่งคือ Facebook มันเพิ่มเพื่อนได้เราไปคลิกเพิ่มเพื่อนได้ แต่เพจอะ เราไปติดตามเขาได้ติดตามไปเยอะก็ได้เนาะเสร็จแล้วเวลาอะไรไปใต้คอมเมนต์เขาไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ของเขานะอย่าไปคอมเมนต์ <laughs> เอาเรื่องของเราไปคอมเมนต์เออเพื่อให้มีคนเห็นเพจเรา เพราะเพจมัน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 เสียอย่างหนึ่งคือ คอนเทนต์ไม่โดนเนี่ยคนไม่เห็นอ่ะ ไม่มีคนเข้ามาดูไม่มีคนกดแชร์ก็ไม่มีคนเห็นแต่ถ้า Facebook ส่วนตัวมีคนเห็น โพสต์ปุ๊บเนี่ยคนที่เพื่อนเราเห็นหมดอ่ะ เออเห็นใช่ไหมมีเพื่อนหมื่นก็เห็นหมื่นนะครับถ้าเขาเปิดดูนะครับแต่เพจไม่เห็น นะครับเพราะฉะนั้นโพสต์ทั้งเฟซทั้งเพจเลยครับเออแสดงตัวให้เขารู้ว่าเราคือใครครับเราคือ The Icon เออ โพสต์ให้เขารู้นะครับโพสต์ให้เขารู้ วันนี้ทำกันได้ไหมอะ ตอบอาจารย์หน่อยวันนี้จะกลับไปโพสต์แบบนี้ทุกๆสองชั่วโมงแล้วแชร์กันลงมาในกลุ่มหน่อยได้ไหมเราเป็นเพจเราติดตามเพจ หุ้นเราไปเลือกขอเป็นเพื่อนคนในเพจได้ไหมได้ครับ อืม พี่จะรวยเชียงใหม่ไม่เป็นไรครับมีสอนแบบนี้ทุกวันถ้าเราไม่ขาดการเรียนรู้นะครับ อ่าได้ไหมได้ใช่ไหมเออใครเข้ามาแล้วคือบอกว่าสามารถโพสต์ได้ไหมอ่าได้ใช่ไหมเออนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละเราอย่ามองข้ามมันคืออะไรมันคือจุดเริ่มต้น เออมันคือจุดเริ่มต้น มันคือจุดเริ่มต้นนะครับ ของการที่คุณจะทำธุรกิจนี้ อย่างน้อยนะอนาคตคุณมีลูกทีมมาคุณก็สามารถที่จะสอนลูกทีมได้ว่า เออคลิกเข้ามาใหม่ๆทำอย่างนี้นะเออแบบนี้นะ เออนะครับ โอเคไหมเออเนาะเอ๊ะวันนี้แม่เข้าไหม แล้วแม่เดินทางนี่ถึงเชียงใหม่ยังพักแล้วมั้งเออนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยเออแม่ส่งมาแล้วเนาะ วันที่เท่าไหร่เออวันที่สิบห้าเนาะสิบห้าสิบห้าเดือนพฤศจิกาเนาะเอออาจารย์ขึ้นไปเชียงใหม่เนาะเดี๋ยวจะเอาแอดทำเชียงใหม่ด้วยเออใครจะไปก็เอากันนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับวันสุดท้าย เออวันสุดท้ายแล้วแต่มันไม่ท้ายสุดอย่าเพิ่งถอดใจกันนะครับวันนี้สำหรับอะไรครับโปรเออโปรสำหรับสามประเทศยุโรปนะครับ เอ็กโซครีมนะครับอย่าเพิ่งอะไรถอดใจกันนะครับดิ้นให้ถึงที่สุดถึงวินาทีสุดท้ายคืนนี้เรามานับถอยหลังกันตอนเที่ยงคืนดูมันจะเป็นอะไรที่เร้าใจมากสนุกสนานมากนะครับ จะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ทำไมครับจะเรียนจนฝาโพสต์ได้ค่ะโอเคสุดยอดเลยจ้ะเนาะจริงๆวันนี้ลองดูเลยนะไม่มีถูกไม่มีผิดใครลองดูแล้วแล้วมีปัญหาอะไรนะทักถามอาจารย์มาได้นะครับ เออนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่คิดว่าธุรกิจ The iCon เป็นธุรกิจที่ดีแล้วนะครับเออฝากผีฝากไพ่กับ The iCon แล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่สุดยอดที่สุดสำหรับโปรนะครับสุดยอดที่สุด นะครับนั่นก็คือ การเปิดบิน เอ็กโซครีม นะครับเดี๋ยวอาจารย์แชร์หน้าจอ